สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาบ่อราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาถูกแต่ว่าบ่อใหญ่มากนะครับ นู่นครับเป็นตัว L แบบนี้นะครับ พื้นที่บ่อน่าจะเกือบเกือบสามไร่นะครับ หญ้าเต็มบ่อเลยครับ แต่ว่าปลาก็ออกเรื่อยๆอยู่นะครับ บ่อไม่ได้ลึกมากนะครับ ประมาณเอวนะครับ แต่ว่าบ่อมันกว้างแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราตั้งเครื่องสูบไว้ คืนนี้นอนเฝ้าแล้วพรุ่งนี้เราจะลงหาปลานะครับ ก็มาติดตามชมกันได้เลยครับ เราจะให้น้ำไหลลงไปที่บ่อนู้นนะครับ สวัสดีเช้าวันถัดมานะครับ นี่นะครับ ทางนู้นแห้งแล้วนะครับ ทางนู้นก็แห้งนะครับ เหลือแค่ตรงนี้นะครับ ปลามารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ปลาออกยุบยับเลยนะครับ น่าจะมีเยอะอยู่ครับ น่าจะมีเยอะอยู่ เป็นปลาป่าแต่ว่าปลาดูเหมือนจะเยอะนะครับ เดี๋ยวสักพักเราจะเริ่มลงหากันแล้วนะครับ มาลุย เก็บปลากัน โอ้ยปลานิลนะครับปลานิลบ่อนี้เป็นปลาป่าล้วนนะครับ ไม่ใช่ปลาปล่อยนะครับ มาลูกกระจุยกระจายโอ้ไซส์สวยเนี่ยตัวนี้ อืมอืมปลานิลครับปลานิลปลานิล โอ้ย อืมตัวนี้ตัวงาม มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ปลานิลมีเยอะอยู่ พี่ครับ ขอติดตักหน่อย ตักป่า โอ้ไซส์สวยๆมีเยอะอยู่ โอ้ ปลาบูนี่ ฮัลโหล ตักโชว์ดิพ่อหนุ่ม
ปลาบูปลาบู
อ๋อ ปลาบูก็เข้า ฮัลโหล ตักทีหนึ่งสองสามกิโลครับ โอ้สวยสวยสวย นี่ กระจุยกระจาย ว้าว ตา อ่าโล สามสี่กิโล ปลาเล็กปลาน้อย โอ้โหปลานิลมีเยอะแล้วเนี่ย ไม่ได้มีแต่ตรงนี้นะครับมันหนีขึ้นไปข้างบนอีกเยอะเลยนะครับ ป๊าบ ไอ้ยะ ป่าน้อยนะขนาดพี่
ไอ้ใส่ออกซิเจนไหม น้ำล่างไอ้กับมีอยู่แล้วน้ำล่างให้
ครับ
โมดีพกน้ำมาหนักอยู่นี่ เฮ้ยเลย
อ่าลสุดยอด หันปลานิล
มันต้องคัดคัดใส่ปุ๋ยก้าหล่อนเทดีกว่าดอกละน้ำลาดดอกสองดอก
ต้องแบ่งส่วนนะ
บ้าจะบ้าเนาะ เอาพอสอง
อันนี้ก็เกินอยู่ไอ้ ผมว่าอันนี้ก็เกินอยู่ เจ็ดสิบแปดแล้วก็เนี่ย นั่นว่าละ
น้ำมือ
เมสอายุเยอะมั้ย โอ้ปลานิลยังมีอยู่นะครับปลานิลยังมีอยู่ นี่เอาตัวงามก่อนเลย อืมสวยสวยสวย อืม ปลานิลเยอะปลานิลเยอะ
那跑过来了。
ครับ หืมเจอเหรอ
ไหน
โอ้เนี่ยเนี่ย อะดูตี
โอ้
อะดูตีมันเข้าไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เอียนเอียน
นี่นี่ ดูตีฮะ
ดึงไปก่อน เห็นได้ไงวะ อ๋อนั่นนั่นนั่นเจอแล้ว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  นี่ ไซส์นี้กินอร่อย โอ้อ้วนนะเนี่ย อ้วนๆเลย
几么呢？
我不是到哪去了个？哪去哪去？他们他们
过来，
เออ เดี๋ยวก็ยังอ่ะก็ยัง
哎，我นั่นไง
ยังไง
อยู่ทางนั้นน่ะสาวเลย
กินอร่อย
อืม
ต้มเป็ด
ช่องอันน่ากะบัวไหลอ่ะ
ไปเดี๋ยวสองไม้แอลกินต้มเป็ดสักเตี่ยสูตร
บ่เคยกินครับ
ฝีมือ ลูกเมีย นั้นๆเขาได้กินกันนะ
ครับ
ปลาไหล
ฮะ
โอ้ปลาไหลตัวใหญ่
โอ้ตัวสวยๆเลย อืมโอ
เว้ย
อ๋อ้
อ๋อได้กินอ่ะ
มาที่กันจ้ะ
还不中啊，爸爸，去吧去吧，拿去吧。
นี่ครับตัวเมื่อกี้นะครับที่หลุดไปเมื่อกี้ตัวใหญ่
我小聪明好不？
อืม
阿妹，他和我把唱了。
那个种哎，怎么还得点？
เหรอ ไอ้ยะตัวงามด้วย จับเลย
มันเนี่ยเพื่อนสิ
กลัวลงน้ำเหรอ
เออ
จับเลย อืมกลัวขนาดนั้นเชียว
那么做。
ปลาช่อนปลาช่อน
นี่ไง
โอ้ปลาช่อนหรือปลาไหล
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน
ตายแล้ว
โอ้
โอ้แข็งเตอเลย
เดี๋ยว 我จะทุบ这边啊。
ใส่ไปก่อน
来来。
还朋友。
โอ้นั่นอะไร
โอ้
โอ้
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ตัวใหญ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันมาซ่อนอยู่นี่เองโอ้โหตัวงามครับ
ปลาช่อน โอ้ ฮะ เอาไอ้
这个在哪里？
นี่ปลาไหน ปลาหมอปลาหมอ 我切那个，我切我切。
อะไรโอ้เจอพอดี หืม สวยสวยสวย
เจอของดีเจอของดี
当黑的。
ตัวเนี้ย
นี่ไงปลาบู
ฮะ
ปลาช่อนปลาบู
ใหญ่เลยปลาบัว
ฮะ
โอ้ เกือบโล
เราก็จะทำ
Kedua ada tu.
这是何样？
น่าอยู่มาก
是把两好一点点在嘛？对，哦，来在我面。
哦，说慢点。
哎，我这里。
อือโอ้โหโอ้โห
บอกแล้วบอกแล้ว
哎，过。
ดึงเนี่ย
一种啊，来的中。
ตรงที่มันแบบเป็นถ้ำเป็นหลุมอย่างเงี้ย มันเข้ามาหลบ
มือมือเขาหล่อนเข้าไปในไหนต่อ มือ
ดีดดีดดีด นี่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 
เขาจะเขาจะก็ยัง
有警察了不会？
来了。
เออ
ไม่แน่ใจ
นั่นไง 你怎么了？
เออ ใช่ปะไม่รู้
苗个就这些苗，你就在等啊。嗯。
โอ้ที่อยู่ชั้นดี
嗯，
เออเออเออ
我在ที่ไหน 嗯嗯。โอ้ปลาช่อน
หืมหืม
รู้ได้กัน รู้ได้สิ
ตัวใหญ่
<laughs> ใส่โล
โอ้ยอ
ไปแล้ว
โอ้ละโลจริงโลกว่า โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาแล้วครับไซโลตัวแรกของวันนี้เจ้าหนองโลกว่า
มีคู่อยู่มีคู่อยู่
เออ ปลาช่อนน้อย
อืม
嗯。你这方啊，你这方啊，
ปลาหมอปลาหมอ
两个也这样，
นี่
嗯。
นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ปลาช่อนนะ ตัวใหญ่เนี่ย
nhớ nhớ
ตัวใหญ่
这个啊，这个，呃，
ให้จับเลย
นี่กว่า
นี่
งาซากูอาลอกู
โอ้อันนี้ก็ใส่ลงว่ะ
ทางนี้ก็อีกตัวรู้ป่ะเนี่ยเนี่ยทางนี้ก็
เออใช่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 โอ้
เนี่ย
ใช่ใช่
สองตัว
มึงก็
ตัวใหญ่เลย
มันจะหลบอยู่ในถ้ำพวกนี้แหละ ในรูในถ้ำพวกนี้
สองตัว
อืม
จับเลยสิ
นี่เลย อืม อืมเอาตัวใหญ่ อ่าโตโลกว่า ลังการอืม อืม โอ้ โลโล
เท่ากันเลย มาติดจริง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สวยๆครับเกือบโล
ก็ลงตัว
บัดนี้อะไรเหรอ
ลูกพ่อเหรอ โอ้
เออ
เห็นปลา ปลาหมอ
ปลาช่อน ไม่ใช่
อืม
โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนโอ้เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปแล้ว โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่ เดี๋ยว
อืมอืม
เดี๋ยวหาถ้วยเอาหน่อย หาถ้วย
ฮะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้โอ้นี่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้มีหลายตัวครับที่นี่ โอ้
ใส่นี่หมดเลย
น่าจะเป็นไซส์ลูกๆอ่ะรุ่นเดียวกันเลย
เดี๋ยวดับ
โหเจออีกแล้วรุ่นเดียวกัน โอ้โห
ดู ปลาบู โอ้ไอ้ก็มือใหญ่ หาใหญ่
ปลาบูปลาบู
โอ้ย พอพอพอ
โอ้น่าอยู่มากเลยเนี่ยเป็นน้ำด้วย โอ้นั่น
อืม เออกินมั้ย อืม
เรียบร้อยตัวสวยๆอืม โอ้นั่นไง อืม
บน
นู่นดูยาวเลย
โอ้
อืมโอ้
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
这不也得放
ใส่มาก่อนใส่มาก่อน
嗯，
โอ้ใส่โบ้เลยครับ
嗯，这这这边
อืม
那个弄，
เออพยายามมา
โอ้ปลาไหล
อืม
เออ ปลาไหล
อืม ไม่ค่อยมีตัวใหญ่
ปลาบูปลาบู
อ๋อ โอ้ตัวใหญ่ อัลโลตัวเกือบโลครับ ปลาบู
นี่อีกแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งครับ ปลาบู อือ
我怎么的？
นั่นเจออีกแล้ว ปลาบูสวยๆครับ
สี่มาถ่ายดูมาถ่าย
โอ
ฮะ
้
อ๋อ เอาล่อหลวงนะดูมาดู
เหมาะเจาะเหมาะเจาะ
这个大众啊，
เยอะ
这他们在种。
เว้ย
อะไร เออสวยอยู่
มามาเบะมา
มาดิ
เออ น้องนะเรา
ผมไม่รู้นะไม่รู้มาพูดนี่
บีเบ้เนี่ย
那他拉的。
ว้ายอย่าเบลไม่
เฮ้ยสิเฮ้ยสิเฮ้ยสิ
ไอ้ปูนะ
老板，你修一个皮弄弄呢？
ไม่ปู มาปูมั้งเนี่ยขาปูคน
哎，
เนาะโอ้ปลาบูนี่
โนปลาชนเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วย
就这不得。
ก็แม่เขามองอ่ะเขามอง ง่ายหมูไอ้หมาเขามา
อ่ะจริงๆเนี่ยดิ
เจออะไรไม่รู้ครับ โอ้โหปลาไหลใหญ่ โอ้ปิดฉากสวยเลยตัวนี้
เอา
ถูกไหม
ทางนี้ โอ้โหนี่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมือ
มะม่วงเนี่ย
โอ้ปะบูปะบู
เจอปลาบูอีกแล้ว
มันให้อยู่กับหมูผมนี่ในตัววะ ไม่จะมีว่ะเวีย มาเวียไปกับนี่มาเอาไปเท
อัลโลอัลโลอัลโลอัล
ตัวนี้รอตัวนี้ก่อน
อ๋อแล้วตัวนี้เหรอ
โลอัลโลอัลโลตัวใหญ่
เออมันเย็นอะได้
แล้วก็จะสิมึงอ่ะ
<laughs>
กล้องมันร้อนปิดอัตโนมัติ
แตกแดด
ครึ่งโลครึ่งโล งาม
บ้าไหมอ๋อเดี๋ยวมาดิ
เอาไปเลยเอาสิเลย
นั่นอีกราคาอ่ะ เล็ก
นี่ เออครับ ถือมันเนาะ อืม
มาเอาละ
ไอ้จะเอาไปก็นี่ตัวน้อยนี่
เอาละ
น้อยขนาดนะเอาเอาอยู่เนาะ
เออซึ่งอ่ะราคาแล้วกันก็เป็นแบบ
สาม โลกึ่ง
กำเนอะเดี๋ยวอันนี้รถนะ
ปลาบูซิมซี่ดองอ่ะ
ตัวใหญ่
ไอ้ดูกันเลยกี้กี้ไหนไหนลบครึ่ง
ครับ
ช่อนเล็กลบครึ่งเนาะ
เหนียวบบู
เออบูน้อยไม่มีนี่วันนี้
เอาราคานั่นมาราคาไหน เดี๋ยวลูกหลานซื้อตัวอีก
ไส้ใหญ่กว่าหกสิบครับ
เอาสิบเอาไป
เท่าไหร่ดิ
ห้าโลเจ็ด
ห้าโลเจ็ด เอาสี่โลอ่ะ
สี่โล
เพลงมันมีโลกึ่งสี่โล
เอาปลาช่อนใหญ่ ไอ้ปลาไหลอยู่ในนี่ก็มีนะ
เฮ้ยปลาไหลใส่นี่เลย